วันนี้เราจะมานับเงินเงินเก็บ เก็บหอมรอมริบโอ้โห ยี่สิบเหรียญหนึ่งร้อยบาทโอ้โห เยอะมาก อัปเดตงานวิ่งปีนี้กันดีกว่า ปีนี้มีไปบางแสน ก็จริงๆอ่ะ มีงาน trail แต่บอกว่าจะได้ไปก่อน แล้วก็มีโป่งแยง โป่งแยงนี่ไปเชียร์เพื่อน น่าฮักนะงานโป่งแยงอ่ะ ถ้าใครไม่เคยไปนี่ต้องไปอ่ะ ต้องได้ไปสักเกื่อหนึ่งอ่ะ นี่ไประยะยี่สิบนะคะ คือเหมือนจะให้อยู่บนท่านเลยงาน trail ที่วิ่งมานะ ที่รู้สึกว่าชอบมากนะเวสต์วิง ที่ปาย ฉันวิ่งสามสิบสองกิโลนะจ๊ะ เป็น trail แรกที่วิ่งเกินยี่สิบ ซ้อมถึงก็ดี วิ่งเสร็จมีแรงไปเที่ยวต่อ โอ้ย ในเรื่องของ full marathon นะคะ ไม่เคยคิดเลยอะว่าจะวิ่ง full marathon อะจนกระทั่งลอตโต้โตเกียวมาราธอนได้ แล้ว full แรกซ้ำเป็นแบบ major อะ มาราธอน major ใช่ไหม ล่าสุดไปมาแล้วสามมาราธอน โตเกียวมาราธอนเบอร์ลิน ลอนดอน ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า จะไปชิคาโก จะไปนิวยอร์ก หรือจะไปที่ไหน มาราธอนนี่แบบใช่ว่าซ้อมนะ วิ่งสามสิบโลอะบางคนนะวิ่งสามสิบโลอะสองชั่วโมงกว่าก็จบแล้ว นี่หล่อไปกว่าจะเกือบสี่ชั่วโมง อีทมันหิวข้าวมันว่าใครเป็นสายวิ่งมันก็ทุกคนอะควรจะ วิ่ง full สักครั้งหนึ่งในชีวิตให้มันจบๆไปเนี่ย trail ก็อู้ไปละ ถนนก็อู้ไปละเออแล้วถุงเหลือสองใบแต่ตังค์ยังเหลืออยู่สี่สิบเจ็ดสิบสองห้าสิบหกสิบเจ็ดสองพันสองแล้ว ยังเหลือนะคะ ยังเหลือ แต่ว่าถุงหมด เดี๋ยวไปซื้อถุงก่อน วันนี้เมาส์มอยซะเยอะเลย วันนี้ขอตัวไปซื้อถุง แล้วก็จะมานั่งนับใหม่ บ๊ายบาย